อ่า รอไลฟ์แป๊บนึงนะ มา มาเลย รอไลฟ์แป๊บนึงนะ มา จะไปเล่น Valorant ละ มาสี่ตานะ มาเลย เออจะเล่นโหมด สไปรัสก่อนแล้วกันสี่รอบนะครับผม มา จะเล่น Valorant ละมาสี่ตานะ จะเล่นโหมดสไปรัสก่อนแล้วกันสี่รอบนะครับผม จะเล่น Valorant ละ สี่ตา สไปรัสก่อนแล้วกันสี่รอบนะครับผม
Match found.
มาแล้วครับ เดี๋ยวเอา
Match found.
โอ้เขาแย่งเลน่าผม เดี๋ยวเอา โอ้เขาแย่งเลน่าผม เอาเจ็ดก็ได้มาทุกคน เอา โอ้เขาแย่งเลน่าผม เอาเจ็ดก็ได้มาทุกคน มาแล้วอ้าว มาแล้วอ้าว อ่า
Spike rush.
อุ้ยอุ้ยปืนแรกมาเลยเป็นโกดว่ะทุกคน ร่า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  ฝ่ายโจมตีเหมือนเดิมนะทุกคน ทีมผมมีอะไรบ้างนะไม่รู้
ตัวแรกมาเลยเป็นโค้ดว่ะทุกคน
มีเลน่ามีบิชแล้วมี เจ็ตมีเซดแล้วก็ตัวหนึ่งผมไม่รู้ชื่ออะไรอะ
ตีเหมือนเดิม
ไปเลย อุ้ยผมเผลอกด smoke อะทุกคน
มีอะไรบ้างนะไม่รู้ มีเลน่ามีบิชแล้วมี
เผลอกด smoke อะคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ย
มีเซฟแล้วก็ตัวนึงผมไม่รู้ชื่ออะไร
ไปนะอุ้ยอุ้ย smoke พลาดอีกแล้วทุกคนถ้าจะเล่นโง่ขออภัยนะครับ
เปิดกด smoke อะทุกคน เปิดกด smoke อะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ย smoke พลาดอีกแล้วทุกคนถ้าจะเล่นโง่ขออภัยนะครับ
มีมีมีละมีละ แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มีมีละมีละ
ขอ skin ละกัน มาดิทุกคน
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยคัดอะครับทุกคนเป็นไง
skin ละกัน
ตึงอย่างอะโคตรตึงอะทุกคน ไม่รู้ว่าโหมดนี้ทำไมผมโคตรเก่งอะอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้อวยตัวเองนะอันนี้ผมแบบรู้สึกว่าผมเล่นโหมดเนี้ยแล้วผมคิวได้อย่างเยอะเลย
สวยครับอะครับทุกคนเป็นไง ตึงอย่างอะโคตรตึงอะทุกคน
อันนี้ผมยังไม่มี skin แล้วนะอันนี้ผมเติม super pass นะทุกคน skin พวกเนี้ย
อวยตัวเองนะอันนี้ผมรู้สึก
อันนี้มีดผมไม่ได้เติมนะ
แล้วผมคิวได้อย่างเยอะเลย
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ยังไม่มี
นี่นี่นี่ไม่โดนหรอก
skin เนี่ย
เห็นได้แล้วละ
ผมไม่ได้เติม
อุ้ยทุกคน อุ้ย ตายแล้วต้นเกมไม่เป็นไรไม่เป็นไร sorry sorry
ไม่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 โดนหรอก
คนเรามีผิดพลาด กันได้
อุ้ย
คนเรามีผิดพลาดกันได้ครับทุกคน
ตายแล้วต้นเกมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
sorry sorry
เอาสไปร์เลย
คนเรามีผิดพลาด
สวย สวยงามสวยงาม
คนเรามีผิดพลาดกันได้ทุกคน
My ultimate ready สวยแต่งหนึ่งฮะสวยสวยสวยเสร็จ เสร็จตึงจัดอะตอนนี้เศษเหมือนต้องไปชุบใครสักคนละตอนนั้น
สวยงามสวยงาม
เศษเศษเหมือนต้องไปชุบใครละตอนนั้น เศษเหมือนต้องแบบไปชุบใครสักคนหนึ่งละ
สวยแต่งนะคะสวยสวยสวยเสร็จ
ตอนนี้
ตึงจัดอะตอนนี้เสกเหมือนต้องไปชุบใครสักคนละตอนนี้
โอ้ยโดนข้างว่าเป็นไร
เสกเสกเหมือนต้องไปชุบ
ไม่ทันไม่เป็นไรครับทุกคน
เสกเหมือนต้องแบบไปชุบใครสักคน
อยากคัดเหมือนตาเมื่อกี้ เฮ้ย เขาแกล้งเราอ๋อ เขาแค่หยอกเราเล่นเดี๋ยวไม่เจอบ้างเดี๋ยวโดนเราหยอกบ้างถ้า มาเดี๋ยวตานี้ผมจะเปิดอันตินะทุกคน
เฮ้ย เขาแกล้งเรา เขามาหยอกเราเล่นเดี๋ยวไม่เจอบ้างเดี๋ยวโดนเราหยอกบ้างถ้า
เดี๋ยวตานี้ผมจะเปิดอันติเลยนะครับผมอาจจะโชว์ตึงนะครับ ถ้าผมกดอันติไม่โดนก็ขออภัยด้วยนะครับผมเล่นเจ็ตไม่ค่อยเก่งเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน
ตอนนี้จะเปิดอันตินะครับผมอาจจะ
ไป
ตึงนะ ถ้าผมกดอันติไม่โดนก็ขออภัยเลยนะครับผมเล่นเจ็ตไม่ค่อยเก่ง
บุก ลองลองลอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห บอกแล้วไงว่าเล่นเจ็ตไม่เก่งอ่ะทุกคน โอ้ ยังลืมเลยผู้ชมเดี๋ยวผมมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมมานะ โอเคผมมาแล้ว
บอกแล้วไงว่าเล่นเจ็ตไม่เก่ง
เดี๋ยวขอ เอาเก้าอี้สูงๆก่อนจะได้เล่นตึงๆหน่อยโอ้โห ตาแรกมันจะโดนคัดแล้วอะ ตาแรกมันก็จะแพ้แล้วเนี่ย โอ้ยมาทำไมตอนนี้สไประเบิดวะ โอ้
โอ้โห ตาแรก
ไม่อุ๊ยปืนพก ไม่ใช่ดิลูกโม่โม่ผมนี่เล่นไม่เก่งนะทุกคนโม่ผมไม่เก่งเลย
โอ้ยมาทำไมตอนนี้จะไประเบิดวะ
เดี๋ยววันนึงนะดูดูดูแชทก่อนนะครับ
ไม่อุ้ยปืนพก ไม่ใช่ดิลูกโม่โม่ผมนี่เล่นไม่เก่งนะทุกคนโม่ผมไม่เก่งเลย
เอา หน้าจอดำนะขอไป
เดี๋ยวนึงนะดูดูแชทก่อนนะครับ
ระวังตรงนี้นะครับผมถ้าใครอย่าบอกเล่นเจ็ดนะ อุ้ย เฮ้ยเล่นเจ็ดไม่เก่งอ่ะพี่ อุ้ย แบบยิงอ่ะปืนพกไม่ตึงอ่ะพูดง่ายๆอ่ะกากปืนพกเลยแหละ
ระวังไว้นะครับผมถ้าใครอยากบอกเล่นเจ็ตนะ
เดี๋ยวระวัง โอ้เฮ้ย
เฮ้ยเล่นเจ็ตไม่เก่งอ่ะพี่ แบบยิงกับปืนพกไม่ตึงอ่ะพูดง่ายๆ
โอเค เดี๋ยวตา จะชนะโปโน่ตานี้
กากปืนพกเลยแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า
โอ้เฮ้ย
เจ็ดฝั่งนั้นมันตึงกว่าผมอีกนะ ดูดินั่นนั่นโอ้โห ใหญ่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 
โอเค
ไม่เป็นไรกินแม่เอ้ย
จะชนะโบโน่ตานี้
แม่พอยแล้วอ่ะโอ้โหแล้วได้เป็นมาเชลอ่ะทุกคนคิดดูแล้วกันเดี๋ยวมาเชลอ่ะ
ฝั่งนั้นมันตึงกว่าผมอีกอ่ะ ดูดิแต่โอ้
มาเชลอ่ะมาเชลอ่ะเดี๋ยวไม่เจอผมนะ
แม่เอ้ย แม่โอยแล้วอ่ะโอ้โหแล้วได้เป็นมาเชลอ่ะทุกคนคิดดูแล้วกันเดี๋ยวมาเชลอ่ะ
แต่ไม่เจอผมเล่นไง
แฉวว่ามาแฉวว่าเดี๋ยวไม่เจอผมนะ
รู้แล้วตรงไหน ชิบหายแล้วนีออนเปิดติ
เดี๋ยวไม่เจอผมได้ไง
สวย ขอ skin ลักกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
รู้แล้วตรงไหน ชิบหายแล้วยอมเปิดติ
แพ้แน่เลยอะทุกคนผมไม่เก่งขนาดนั้น
โอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
skin รักกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
กล้องกล้องกล้อง นี่นี่ยิงผมก็ไม่โดนไงคุณผู้ชม
แพ้แน่เลยอะทุกคนผมไม่เก่ง โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยยาย
กองกองกอง
ten second left
นี่นี่ยิงผมก็ไม่โดนไงคุณผู้ชม
สเต็ปย่อยิ่งกว่าไซเบอร์ทัง
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยยาย ten second left นี่นี่ยิงผมก็ไม่โดนไง
เฮ้ยเพื่อน
เก็บย่อยิ่งกว่าไซเบอร์ถัง
nice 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 เฮ้ยเลเวนดาวนี่ไงผมเติม skin อะ โอ้เขาแย่งผมมาทุกคนนี่ skin ผมนะ
เฮ้ย
ซื้อมาเยอะเตอะเยอะอยู่นะ
ไหนไหน
ราคาแพงนะอันนี้ไอ้แวนดอลเล่นตัวเหมือนกันนะ อันนี้ แวนดอลอันนี้ก็เล่นตัวเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะดูแชทกัน
โอ้แย่งผมมาทุกคนนี่ skin ผมนะ ซื้อมาเยอะเตอะเยอะนะ ราคาแพงนะอันนี้
อุ้ยผมผมเข้ากลับเข้า
แวนดอลเล่นตัวนะ
Valorant แล้วทุกคน
อันนี้
น้องกลับเข้า Valorant แล้ว
แวนดอลอันนี้ก็เล่นตัวนะเดี๋ยวผมจะดูแชทกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยผมผมผมเข้ากลับเข้า Valorant แล้วมัน
อะไรอ่ะ
แล้ว แล้ว
อุ้ยอะไรเนี่ยทุกคน ทำไมหน้าจอผมมันแบบดำๆวะ
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยทุกคน ทำไมหน้าจอผมมันแบบดำๆยากเลย
โอ้ไม่นะทุกคนแพ้อ่ะ ใช้ skin เดียวกันกับผมเลยแค่เปลี่ยนสี อืมนั่นแหละ ตามสภาพครับทุกคน
โอ้ไม่นะทุกคนแพ้อะ
ตามสภาพตามสภาพ
ใช้ skin เดียวกันกับผมเลยแค่เปลี่ยนสี
ตามสภาพครับ
นั่นแหละ ตามสภาพครับทุกคน
โอเค
โอ้ ไม่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ตามสภาพตามสภาพ ใช้ skin เดียวกันกับผมเลยแค่เปลี่ยนสี
ตามสภาพครับ
นั่นแหละ ตามสภาพครับทุกคน
โอเค กิน เอฟ แอนด์ เอ็ม ก่อนนะคนเติมพลังเติมพลัง เดี๋ยวไปเล่นเออ เดี๋ยวไปเล่นเออ เออสไปรัสอีกตาหนึ่งกัน
เอ็มก่อนทุกคนเติมพลังเติมพลัง เดี๋ยวไปเล่นเออ เดี๋ยวไปเล่นเออ เออสไปรัสอีกตาหนึ่งกัน
เฮ้ยอะคุณผู้ชม เฮ้ย โอเคมาทุกคน มาเลย ผมตั้งโทรศัพท์ก่อนนะ มา
มาทุกคน
เอาเลน่าเลยตานี้ไม่พลาดเอาเลน่าเลยตานี้ไม่พลาด เอาเลน่าอย่างเดียวครับผู้ชม เลน่าตึงๆครับ
เอาเลน่าเลยตานี้ไม่พลาดเอาเลน่าเลยตานี้ไม่พลาด เอาเลน่าอย่างเดียวคุณผู้ชม
อืมนั่นแหละมาละ เป็นไง
เลน่าตึงๆครับ
อะไรเนี่ยเจอยอนเจโกะเลน่า โยรุแล้วก็คิวจอยแล้วก็เศษทีมเรามี ไซเบอร์อะไรวะ ไซเบอร์
อะไรเนี่ย
แล้วก็
ยอนเจโกะเลน่า
แชมเบอร์นะ
โยรุแล้วก็คิวจอยแล้วก็เสกทีมเรามี
เออ
ไซเบอร์
มา
ไซเบอร์ ก็ แชมเบอร์นะ
เมื่อไหร่เกมมันจะเริ่มอ่ะคุณผู้ชมนะคอมไข่คอมกากกันเนาะ อุ้ย อะไรอ่ะ มาเดี๋ยวด่านนี้ด่านเฮเว่นนะครับเดี๋ยว
เมื่อไหร่เกมมันจะเริ่ม นะคอมไข่คอมกากกันนะ
จะเล่นตึงๆเลย มาเดี๋ยวด่านนี้ด่านเฮเว่นนะครับเดี๋ยวจะเล่นตึงๆเลย ถ้ามีเสียงสะท้อนขออภัยด้วยนะครับ เออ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 
มีเสียงสะท้อนขออภัยด้วยนะคะ
อ๋อรถเสร็จแล้วเนี่ย จะบอกแล้วคอมผมกากเอง เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ย
อ๋อรู้สึก
เช็ดเฮ้ย
จะบอกแล้วคอมผมกากเอง
เอาเริ่มสักทีเหรอคุณผู้ชมดูวันดิดูวันโลนดิ
เริ่มนี้
เนี่ยมันไม่เริ่มสักทีอ่ะคุณผู้ชม ดูว่าโลนดิ
เอาเลิกทีเหรอคุณผู้ชมดูวันดิดูวันโลนดิ เนี่ยมันไม่เริ่มสักทีอ่ะคุณผู้ชม
เน็ตผมกากหรือเปล่าคุณผู้ชม
ดูวันโลนดิ
อ่ะ
เน็ตผมกากหรือเปล่าคุณผู้ชม
เอ่อ อืม ก็ยังไม่เริ่มนะทุกคนเน็ตผมมันสามขีดนะ อะไร เมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ยทุกคน
อะไร
เอ้ย
เมื่อไหร่มันจะเริ่ม
มันโหลดนานจังเลย
เมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ยทุกคน
จะบอกนะต้องรอเป็นนาทีเลยเนี่ย
มันโหลดนานจังเลย
เอ้ยรอนานเกินไปแล้ว
บอกนะต้องรอเป็นนาทีเลย
เน็ตผมกากแน่นอนคุณผู้ชม ใครมาสกัดดาวรุ่งวะเฮ้ย
โหลดนานเกินไปแล้ว เน็ตผมกากแน่นอนคุณผู้ชมลุ่งเลย
เฮ้ยใครมันมานี้ผมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องผมเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ใครมันมาอย่างนี้ผมอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเป็นอะไรเนี่ย
เออนะครับปรับกล้องก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
กล้องผมเป็นอะไรนะขอโทษด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเข้าวาโลกันเลยโอ้ทำไมเมื่อไหร่มันจะเริ่มมันเนี่ยจะบอกว่าเกมมันเริ่มไปนานแล้วแต่ว่าผมเน็ตกากเนี่ย
โอเคเข้ามาลงกันเลยโอ้ มันเมื่อไหร่มันจะเริ่มวันนี้จะบอกว่าเกมมันเริ่มไปนานแล้วแต่ว่าอุ่นเน็ตกาก
โอ้ต้องไปเติมเน็ตแล้วเนี่ยเน็ตกากเกินนะคุณผู้ชม หรือว่าผมต้องออกเข้าเกมใหม่วะคุณผู้ชม ทรงๆแล้วต้องน่าจะออกเข้าเกมใหม่อะ
เติมเน็ตแล้วเนี่ยเน็ตกากเกินนะคุณผู้ชม หรือว่าผมต้องออกเข้าเกมใหม่วะคุณผู้ชม
อันนึงนะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชม
ทรงๆแล้ว
แป๊บนึ
น่าจะออกเข้าเกมใหม่
ง ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณด้วยนะครับ
อันนึงนะ
เดี๋ยวขอรีวาโลก่อนไม่ไปครับคุณ
แป๊บนึง
มันไม่เริ่มให้ ผมต้องแจ้ง Riot แล้วไหมเนี่ย
ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณด้วยนะคะ
ปิดอันนี้ก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนครับ
เดี๋ยวขอรีวาโลก่อนไม่ไปครับคุณ
รอก่อนครับ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มันไม่เริ่มให้
เดี๋ยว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  ค้างค้างค้าง Google ผมค้างครับผู้ชม เดี๋ยวขอรีฟิลใหม่ วาโลผมก็ยังอยู่ที่เดิม ถ้าไม่เปลี่ยนผมจะไป Roblox นะ อันนึงนะทุกผู้ชม แป๊บนึงนะ แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ หนึ่งนะครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราไม่ออกให้นะครับผู้ชมเดี๋ยว จะไปเล่น Roblox ดีไหมวะ แล้วผมต้อง เอาลงเป็นแบบนี้แล้วมันค้างทุกคนเน็ตผมมันไม่แรง เน็ตผมมันค้าง โอเค เดี๋ยวจะไปเล่น Roblox ละมา เล่นแบบอะไรดีอ่ะ อืมไม่ค่อยอยากเล่นฟิตเท่าไหร่เพราะว่า อันนี้ เดี๋ยวไปเล่น ทำไมมันเลื่อนไม่ได้อย่าบอกนะ Roblox ผมก็เล่นไม่ได้เนี่ยเน็ตมันกากแน่นอนเลยแน่นอนเลย ลืมจ่ายค่าเน็ตแน่นอนเลยผู้ชม โอ้โอ้ วาโลก็เล่นไม่ได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเน็ตผมมันเป็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้วคุณผู้ชม เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน ทุกคนผมว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 
ทุกคนผมว่าไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่แล้วทุกคน
ผมว่าไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมเอ้ย
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้เสียงแบบติดตัดตัดหายหายอะขออภัย
ไม่ใช่แล้ว
ผมว่าไม่ใช่ละคุณผู้ชมเอ้ย
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้เสียงแบบติดตัดตัดหายหายอะขออภัย ผมว่าไม่ใช่ละคุณผู้ชมเอ้ย เมื่อกี้เสียงแบบติดตัดตัดหายหายอะขออภัย เออ
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะ เพราะว่า เน็ตผมมันเป็นอะไรไม่รู้นะขอลงก่อน